17 97
พ่อ
เพิ่งเองนั่งสองพ่อ
เอาตัวใดใส่อีก
นั่งมาถึงเข้าเต๋โอ้
สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ตาปู่เพิ่นคุณปู่ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซ่านพ่อแม่ที่เจ้าพาปู่นี่ กราบขัน นิมนต์มาขัดขอขมาจ้ะ สาธุสาธุ
โอ้นักสมบัติดูดิ นักแต่สมบัติเต็มเต็มเต็มมั้งพอเขาเนาะ อ่ะเอามา ขันนี้มอง นี่มันปูตาปูที่ผาขาวปูบุญคุมปูผู้ มาจังไหน
พอ
ของอีนางงกแกงไว้ว่าจังไหนมาไม่รู้
พอ คันว่าลูกได้ล่วงได้เกินหรือว่าลูกได้ผิดได้พลาดไป
เอาขันมาค่ะ
ข้าระวะ ขอให้อาหงทิกรรมลูกหลานเด้อพ่อเด้อขอคำมาราโทษอันไรคือว่าถือว่าต้องคล้องร่างปากจากลวงเนาะ
จ้ามานั่งเถียงปู่นี่ละ
จัง่ข้าวแล้วพ่อเรายังตอบไปจังนึงอีนางงกแกงไว้
นั่นล่ะพ่อลูกมาขอโทษเด้
เอาว่าเป็นหนังว่าเป็นหนังว่าเป็นหนังว่าลูกเด้อ
ออโหสิให้ลูกซะ
ว่าเป็นหนังขอคำมาราโทษอันไรว่าถือว่าต้อง
อันใดที่ได้ผิดได้พลาด เว้าบ่ถูกบ่เว้าบ่ถูกบ่ควร
งกโทษไทยเราล่ะงกโทษไทยเราก็ได้รางวัลเพื่อมาเนาะ
สาธุเปิดโชคเปิดลาภให้ซะพ่อเอ
เอา พอรับให้เราแล้วลูกเราพอรับให้แล้วให้ลูกเย็นเป็นทุกข์ให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หมาแล้วอีนั่งงกกันว่าเราอย่าไปคิดหลายเป็นนั้นคือเป็นทุกข์เท่าไหร่
้ย สาธุ
เป็นทุกข์เพราะเขาไม่ใช่เป็นทุกข์เพราะเราเนาะ ถามว่าค่ายถือว่าพอค่ายหนักคือหนังได้เมือง
ถูกบ่พ่อ
แก มาจะไก่ๆผู้ใดเมืองโกฉุมผู้ใช่ผู้ใดว่าฉันว่า ใช้ขันมาขันหนักหนักเลยบอกเสีย
อืม
ขันนี้มีราคาเท่าไหร่ ค่ายถูกต้องว่าพอถามหน่อยเก่าที่ผ่านถูกต้องแล้วเด้อ
อืม 195
ถามว่าค่ายถูกต้องไหม ของอีนางงกแก่งแว้แก่ห้อง
ถูกบ่พ่อค่ายใส่มามื้อนี้
395โอเคได้เลยได้เลย
ตรงเลยบ่พ่อตรงบ่
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
สา
ได้แล้วลูกได้
ธุสาธุสาธุสาธุเด้อพ่อ
น่ารัก ได้ชงคารถคาน้ำหมกน้ำมันเขาแห้งว่าน้ำมันขืนได้
สาธุ
พออย่างนี้เขาแบบ
พ่ออย่าให้
น้ำมันขืนแห้งไร
จ้าปู่
อีน้ำงกแก่นไว้คือไปคือมาระวังแล้วเด้อ น้ำมันรถมันขืนถูกจักว่า
บ่มีรถดอกเดี๋ยวนี้ มานำคุณหมอเพิ่นมานำ
บ่มีกับว่าขี้เกียจนะ ขี้เกียจเอาว่ามีรถว่าไง บ่มีรถนั่นน่ะคนฉลาด บ่ได้เติมน้ำมัน
ย่างเอาเนาะพ่อเนาะ
อืม
น้ำมันกับว่าได้เติมผู้อื่นเติม
อืม
มันคือฉลาดแท้
มื้อเช้าย้านบ่ทันเพิ่นย่างเอาไปหาเพิ่นอยู่เรือนพู้น
ตั้งทางตัว นั่นน่ะคนฉลาดประเทศชาติจังสิเจริญ งานเอาน้ำมันกับว่าได้เติมขี้แล้วคนกับว่าได้เติมนะ เขาเติมเมื่อ
พอมาสุดก่อนขาดศูนย์ตัวเดียวนั่นพ่อคือบ่ให้ซาลูกว่าสิ
ผู้ใดว่าขาดถึงเขาทั้งบนทั้งล่าง
นี่แหมนี่แหมพ่อ
มันว่าท่านถึงเวลามันกลับว่าได้หรอก
พ่อคือบ่จับใส่ให้ซาเหลือศูนย์ตัวเดียวหนึ่ง
ยังไม่ถึงเวลาก็ยังไม่ได้นะลูกถ้าถึงเวลาอะไรก็ปรากฏขึ้นให้ได้นะ
จั่งใด ลูกว่าสิปันพ่อครึ่งหนึ่งพู้นเดะนั่นใบเดียวนั่น
อ๋อ มันว่าสัญญาก็คือได้ปั่นคือเก่าหลังนกแก่แว้น
ก็ปันให้คือเก่านั่นล่ะบ่นั่นดอก
มันจังไรคือเก่าหลังมันพอบ่ปั่น ลูกหลานก็มาปั่นหายมันพอว่าบ่เอาอีนางนกแกงแว้นก็มาคือเก่า
ก็เอาให้คือเก่า
เถียงเลยเหรอเถียงไห้คุณนี่ เถียงแต่หายอีพอไหลอีพอว่าเอาว่าได้ว่าได้
บ่เอาบ่ได้แล้วพ่อเอ้ยอยากได้บุญนำอยากให้บุญ
เป็นหายคือหยังไอ้ลูกหลาน ง่ายกันเฮ็ดบุญคุณได้ เขามือเขาเว้น
ชาติตะกี้อาจจะบ่ได้เฮ็ดบุญ
เห็นว่าในนาฬิกาพ่อน่ะเห็นว่า
อ่อนซ้อนหลาย
รอว่าเท่ว่า
ป๊าดคือเท่แท้พ่อ
นาฬิกาอีนางทองพอง
ป๊า
เอามาฝากพ่อเห็นไหม
ด พ่อบ่ทันเห็นสุดข้างหลังอยู่เดะ
อีนางทองพ่อว่ามันเงินทองพ่อหรอกเงินเอที่ว่าใช่ว่า เงินเอที่เงินฉายบุญอีพ่อนั่นน่ะรวบรวมกันมา
เออ
ทั้งผู้ใดก็
ค่ะค่ะ
ถ้าชายถวายนะ
จ้า
ครับ
คือว่าถึงถวายลูกเดียวเพิ่ง ว่าคักมากเลยนั่นน่ะคนที่ห่างไม่ดีได้เป็นยังไงนะ
อืม
คนไม่อนาคตได้เป็นอาเชียเนาะ
ครับ
เป็นจังทันล่ะยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งรวย ท่านเท่านี้ ได้หลายกว่าเก่าเลยถ้าหน้ารถนึงได้ขึ้นหารถตรงนี้ ถ้ารถนึงได้ขึ้นหารถตรงนี้ถ้าชายเอ๋ยผู้รัก ถ้าชายถวายน้ำเนาะ
ให้ไปบอกชาติชายเนาะพ่อปู่
ถ้าชายถวายน้ำน่ะจำไว้เด้อ
จ้า
ถวายน้ำรถนึงหายขึ้นไปหารถ
จ้ารถหนึ่งให้ขึ้น
อืมครับ
ขากแน่วะน้ำน่ะ
หารถ
ไม่พ้นตอบสนองกับธรรมะดีจะผ่านตัว เพราะฉะนั้น ทำบุญทำด้วยจิตด้วยใจไม่มีใครบังคับนะลูกเนาะ ห้ามบังคับกันแล้วลูกเนาะการทำบุญเกิดจากจิตเกิดจากใจจังดักทำเลยพอเบาทุกนี้พ่อบ่ได้บังคับให้คนมาทำบุญแล้วลูกเนาะแต่พ่อให้คติธรรมสอนใจลูกหลานว่าอยากเคยอยากข่างอยากไม่บุญห่วงกินห่วงท่านเพื่อพ่ายภาคหน้า
จ้า
พบพุ่มหน้า เพราะว่า ทุกคนเกิดมาตายหมด กลับบ้านเก่าเมืองหลังหมด ตอนแรกก็ยืมเขามาร่างกายก็ยืมเขามาทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่ของเรา ตายไปเขาเอาไปจูตีเผา เดี๋ยวไปตีปิ้งได้ ร่อยร่องไป รับทุกเวทนาผู้รังขึ้นว่าเคยกินเคยท่า อยากกินน้ำเขาก็ว่าได้กิน เขาเอาให้กินก็กินว่าได้มันไม่ใช่ของเราไงลูก หาเราว่าได้กินได้ท่านะลูกนะเพราะฉะนั้นทั้งวอนใจไว้ทักนี้นะลูกนะ เฮ็ดจากจิตจากใจเกิดจากจิตเกิดจากใจ ไม่มีใครบังคับการทำบุญแล้วลูกเรา อ่ะก็ถือว่ารู้ว่านี่อ่ะมาพอรับขันก่อนว่าลูกว่า
เอาของไงพอ
จอยบอก
จ้า
ไอ้นางจอยโอ้
ว่าคือฮอดพอหลายหลายว่าซั่น
ย ไอ้นางภูมิเท้าบอก
เออ เบิ่งอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ ยอีพอเอ้ยว่าทานผู้ขามีค่าย90 บาท ถามแล้วพอมันแม่น 90นะพอ แม่นมาพอแม่นมาพอ90มาแม่นมาพอค่ายว่า ค่ายอีนางภูมิทับถามว่า90ถูกต้องหรือไม่ลูกนะ
จ้า
ถูกต้องตรงนี้ ได้หรือไม่ลูกเรา อีนางภูมิทับถึงไม่โฉกไม่รักไม่โฉกไม่หมานบอกอีนางจอยของพอไม่ ถึงได้ต้องมาหาพอเร็วๆหนึ่งแล้วลูกเรา
คือฮอดหลายอยากลงมาก็มาบ่ได้พอ
มาบ่ได้ข้างหน้าข้างตายังไม่ถึงเวลาก็มาไม่ได้
พอบ่ทันอนุญาตแม่นบ่
เดี๋ยวทักมาเดี๋ยวก็ค่อยมาถึงได้มาอยู่หลักใจเย็นๆค่า90 บาทอ่ะหายลูกเดินไปทุกข์แล้วลูกเรา ว่าไม่หยังหรอก เขาเข็งไม่หายว่าไม่หลักลูกนะหามาเป็นแบบเขาไข่ลูกว่า
ของคุณหมอเพิ่น
เขาเลยอายุแต่คนเท่าเท่า นางว่า ต้องคิดถึงปี ถามมาถึงไม่โฉกไม่รักไม่โฉกไม่หมานบอกอีพอมีอยู่ ถามหาเขาเข็งไม่หายว่ามีแต่ว่าเพิ่งน่ะเก็บออดออดแต่ แปลว่าเป็นหนังว่าเป็นหนัง จิตบริสุทธิ์ ทำใจให้มีความสุขแล้วลูกเราไม่ต้องคิดอะไรให้มากมาย ปล่อยวางปรงแล้วว่าทางว่า ดีแล้วนะลูกเรา ดีแล้วหรอกว่าเป็นหนัง ไอ้คุณหมอนี่ค่ะคุณหมอเลยว่าทาง ดวงดีวะ ดวงช่วงนี้ก็ว่าอยากปันไหนว่าลูกเรา ถามหาเขาเคยไม่หายว่าถามหาโชคหาว่าได้ มาน้ำกันก็ได้น้ำกันเพียงแต่ว่าถือบ่เท่านั้นล่ะ เนาะ
จ้า
พ่อให้ค่าเติมน้ำมันนะลูกเก้าเกตนะเติมน้ำมันเก้าเกตนะลูกนะ
97 ค่ะ ค่ะ
จะได้กลับมาหาพ่ออีกนะเนาะ
ค่ะสาธุ
ถึงได้กลับมาอยู่ได้ พ่อจ้องหน้าไว้เราเลย
จ้า
จะได้มาอีกนะ
จ้า
ถ้าเติมเก้าเกตได้มาอีกนะลูกนะ
จ้า
เติมน้ำมันเก้าเกตเติมแล้วรวย งวดนี้รวยแค่บอกรวยรวยรวย
แม่นบ่ล่ะปูแม่นบ่ล่ะปูน้ำมันแพงเด้
สาธุ แม่นบ่ล่ะ
อ๋อ มันถึงแพงไปลืมพ่อได้วะ
มันขึ้นซุมื้อ
ปัญหาน้ำมันคืนจังไหนคือเท่านั้นนึง เติมน้ำมันเก้าเกตผ่านตลอด
ครับ
อืม
ไปกลับได้ไปกลับได้
อืม
บ่เชียร์ร่องเติมมึงเด้อดีเว้อ
ครับ
ขึ้นบนหรือลงล่าง
ไปได้หมดทั้งบนทั้งล่างว้าย ไปได้หมดขี้แค่หมื่นไปก็ได้นี่
อืม
ว่าจะเติมเก้าเกตเติมแล้วรวย
ครับ
บาดนี้อีนั่งว่าแกนว่ากูตายว่าค่ายกูไปยุดไถว่า เออตายว่า บ่ตายหรอกกันนังว่า ค่ายอยู่ชวนค่ายน้ำมันอยู่ชวนน้ำมันเข้าใจว่าหนิ ค่าย395ของอีนางนกแกงเมยถามว่าผ่านไหมผ่านก็ยังว่า
พ่อ
แต่ว่าเก้าเก๋เจ้าเผาพอเขาเล่าเบา น้ำมันเก้าเก๋เติมแล้วรวยเติมแล้วรวยเพราะว่าพ่อ
บ่มี
รับปากแล้ว กับช่างเถย รับปากกับช่างเถยให้ติ้งเขาไปแล้วได้309 เกต
จ้า
39 เกตนะ
จ้า
รับปากแล้วนะ คืนข้ามบ่ได้จากได้พระยานาค
อืม
ไม่ขืนเขาบ่ได้
อืม
อุ้ยแบบพญานาค
แม่ถือหน่อยเขาก็สิเฮ็ดให้ว่าค่ะ
อืม
ขอให้มันได้โชคว่าค่ะพ่อก็เลยบอกว่าให้ติ๊กถามก็เกิดได้ไหม ได้เลยพ่อว่าสั่นว่า ได้ก็ได้ ถามว่า90 บาท ล้วนเลย90ถามว่ามันเป็นนางพอไม่รางวัลไหมคือกัน แต่ว่ารางวัลนั้นพ่อยังไม่บอก ว่ารางวัลที่เท่าไหร่เนาะ
ครับ
เอาแค่นี้แหละเอาไว้ก็มันสิเต็มหน้ากระดาษ เนาะ
จ้า
ครับ
ขี้เกียจเขียนเนาะ
พ่อเขียนให้หยังพ่อ
เอาเท่านั้นพ่อ มาจังไหนก่อน
พ่อเขียนเฮ็ดหย
เขียันว่าไป
ง เขียนจั่งใดก็ได้ดอกว่าแต่อีพ่อเขียนให้
เขียนว่าเป็นเขียนจังไหนไม่ต้องว่าเป็นใช้
จับ
ปูน้ำมะพร้าว
เอา เอานั่นไหมพ่อ พ่อเอา
ใช้น้ำมะพร้าว
ขีท่านไฟไปเขียนไหม
เอาถือท่านไฟเขียนโอ้ยมันคือเบาถ้าบักพร้าวเงาเบา
มันหน่อยหน่อยอะปู
โอ้ยมาเบาคักเบาแน่แท้เนี่ยมันไม่หนาวเลย
มี
ฉันเบิ่งกันนะฉันกกลกกกลกเบิ่งกันนะ เบากับเบาโพดเบาเกินเบาโพดเบาเกิน มาหวานคักหวานเลยเนาะ หวานอีกแล้วนะบักพร้าว